กลับเข้าสู่ช่วงของ Take Profit นะคะ ช่วงนี้ค่ะ เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะ คุณผู้ชมคะ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 026580218-9 นะคะ ปรึกษาพอร์ตการลงทุนปรับกลยุทธ์ทำการบ้านถามสดๆ กันกับนักวิเคราะห์นะคะ จากสตูดิโอสยาม Discovery Center นะคะของ Nation TV ค่ะ โทรศัพท์ทยอยโทรเข้ามากันเลยนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรารอสายกันอยู่ช่วงนี้นะคะ เราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์หน้ากันหน่อยนะคะ ว่าโอกาสในการลงทุนถึงแม้ว่าเซ็ตจะทะยานบวกขึ้นมาติดต่อกัน 3 วันแบบนี้แล้วนะคะ เรายังพอที่จะเข้าซื้อหุ้นได้ไหมคะ
ก็ในแง่ของภาพระยะยาวผมเชื่อว่า SET Index ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้นในแง่ของราคาหุ้นในหลาย
ค่ะ
ๆ ตัวเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับตัวที่ผมสนใจนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกนะครับจะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตัวผลการดำเนินงานนะครับของกลุ่มธนาคารที่จะประกาศนะครับซึ่งในแง่ของชาร์ตนะครับก็มีตัวของ BBL นะครับที่น่าสนใจนะครับ BBL นะครับหรือว่าตัวธนาคารกรุงเทพนะครับภาพระยะยาวนะครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่ากำลังนะครับทดสอบแนวรับสำคัญนะครับที่บริเวณ 186 ถึง 188 นะครับแล้วก็เป็นแนวรับของเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับถ้ามีการฟื้นตัวนะครับที่บริเวณนี้นะครับภาพระยะยาวของ
ค่ะ
BBL เนี่ยยัง confirm ว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้น การย่อลงมาทดสอบเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์หน้านะครับเป็นจังหวะซื้อที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็ถ้าย่อมาก็เป็นจังหวะซื้อนะคะ
คิดว่าเป็นจังหวะเข้ารับนะครับแนวรับสำคัญอยู่ที่
ค่ะ
186 ครับผมสำหรับตัวของ BBL นะครับ
ค่ะ 186 นะคะแนวต้านล่ะคะ
แนวต้านนะครับ ต้านแรกนะครับในสักประมาณ 2 สัปดาห์นะครับให้ดูที่ 210 นะครับกับ 214 นะครับที่เป็นไฮที่เคยทำไว้ในช่วงเดือนธันวาคมครับผม
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของ IVL นะครับหรือว่าตัว Indorama Venture นะครับ
ค่ะ
แนวรับนะครับที่ราคาหุ้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลงมาทดสอบก็คือ 19.50 นะครับถึง 19.8 นะครับปรากฏว่าเริ่มมีสัญญาณการดีดตัวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาดูในภาพระยะยาวปรากฏว่า IVL นะครับทดสอบแนวรับสำคัญนะครับของเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับซึ่งเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดเสี่ยงซื้อที่น่าสนใจนะครับในตัวของ
ค่ะ
IVL นะครับแล้วก็ มีโอกาสนะครับที่จะราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้ดูแนวต้านที่ 28 บาทนะครับก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแต่ว่าอาจจะต้องใช้ภาพในระยะยาวเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็อาจจะต้องอดทนในการเข้าถือสักหน่อยหนึ่งสำหรับ IVL นะครับ
ค่ะ
จุด stop loss นะครับในแง่ของการ เข้าซื้อนะครับให้ดูที่ 19 บาทนะครับถ้าหลุด 19 บาทลงไปนะครับความเสี่ยงของ IVL อาจจะย่อลงไปแถวๆ 17 บาทได้นะครับแต่ว่าตรง 19.8 ผมคิดว่าเป็นจุดเสี่ยงซื้อที่น่าสนใจครับผม
ค่ะมาที่สายของนักลงทุนนะคะเราจะไปที่สายแรกกันนะคะสายของคุณพิมพ์ค่ะคุณพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะรบกวนถามหุ้นซัสโก้ค่ะน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ติดอยู่ที่ 4.70 นะคะ
ค่ะดูซัสโก้นะคะ 4.70 ค่ะซัสโก้หน้ากระดาน3บาท74สตางค์นะคะต้องปรับพอร์ตยังไงดีคะ
สำหรับตัวของ Susco นะครับในแง่ของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับภาพระยะยาวนะครับของตัว
ค่ะ
Susco เป็นลักษณะของการ sideway นะครับในทิศทางขาลงนะครับแต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็คือ มีการทดสอบนะครับจุดต่ำสุดเดิมที่บริเวณ 3.50 แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับระยะสั้นนะครับสักประมาณ 2 สัปดาห์นะครับสำหรับตัวของ Susco นะครับมีโอกาสที่จะฟื้นนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 4.30 นะครับถึง 4.4 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาหุ้นของ Susco นะครับย่อลงมาแถวๆ 3.6 นะครับอาจจะเป็นจุดถัวเฉลี่ยนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยติดค่อนข้างสูงนะครับที่
ค่ะ
4.7 ถ้า มีตังนะครับมีเงินนะครับเหลืออยู่นะครับผมคิดว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดถัวเฉลี่ยที่น่าสนใจบริเวณ
ค่ะ
3.7 หรือว่า 3.6 ก็ได้นะครับแล้วพอ
แล้วไปรอขายที่
โทษครับ 4.30 นะครับถ้ามี rebound ขึ้นมาจะเป็นจังหวะสำหรับการขายหุ้นออกครับ
ค่ะมาต่อที่สายคุณชัยเลยนะคะคุณชัยคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
จะสอบถามหุ้น RS นะครับ
ค่ะถามว่าซื้อหรือยังคะหรือว่า
ซื้อไว้ 17 บาท 40อยากจะทราบว่ามันจะไปต่อไหม
ค่ะซื้อสูงเหมือนกันนะคะ17บาท 40 RS นี่ขึ้นมาจากประมาณสัก8บาท
ครับ
ครับผม
ค่ะขึ้นมาเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ
ครับ
17บาท40ไม่ห่างนะกระดาเลยค่ะจะไปต่อหรือจะยังไงดีคะตัวนี้
ครับ สำหรับตัวของ RS นะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือการดีดตัวขึ้นนะครับในรอบนี้เนี่ยปรากฏว่า volume นะครับค่อนข้างน้อยนะครับแต่ข้อดีก็คือในช่วงที่มีการ corrective เกิดขึ้นนะครับ volume ก็ลดลงเช่นกันเพราะนั้นข้อดีของตัว RS ก็คือทิศทางยังเป็น sideway up นะครับแล้วก็มีแนวต้านแรกนะครับอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
18.30 18.50 นะครับถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้เนี่ยจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 19 บาทเป็นจังหวะสำหรับการขายครับผม
ค่ะถ้าไม่ผ่านล่ะคะต้องมีจุด stop loss เท่าไหร่คะ
สำหรับตัวของ RS นะครับอาจจะค่อนข้างลึกนะครับเพราะว่าจุด stop loss เนี่ยจะอยู่ที่ 16 บาทนะครับถ้านักลงทุนติดอยู่นะครับหรือว่าซื้อที่ 17.5 ไปนะครับให้ใช้ 17 บาทนะครับเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับ
ถ้าหลุด 17 บาทขายออกก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ถ้าไม่หลุดถือนะคะเพื่อที่จะ
ใช่ครับ ครับ ไปลุ้นทดสอบ
ลุ้น จุด
18.5 แล้วก็ 19 บาทตรงนั้นครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะจุด stop loss ด้วยเพราะว่าจริงๆ RS ถ้าดูจาก pattern ของกราฟจะเห็นว่าขึ้นมาจาก 8 บาทมา 17 บาทนี่ก็คือเท่าตัวแล้วนะคะค่ะขึ้นมาตรงนี้เสี่ยงพอควรนะคะคนที่เขามีต้นทุนต่ำๆเนี่ยเขาได้เปรียบกว่าเรานะคะมาต่อที่สายของคุณตั้มนะคะคุณตั้มสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ขอสายขอเดมโก้ครับผมทุน13 บาท 10ครับผมไม่ทราบว่าจะขึ้นมาแถว17 บาทไหมครับ
ค่ะ13 บาท 10นะคะเดมโก้ 14 บาท
ครับ
20 สตางค์หน้ากระดานนะคะตัวประมาณ17 บาทนี่จะเป็นเหมือนจุดยอดเขาที่แล้วประมาณนั้น
โอ้ สำหรับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเดมโก้นะครับในช่วงที่ราคาเนี่ยหลุด 14 บาทลงไปนะครับแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมานะครับภาพของเดมโก้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณ 15 บาทนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการ sideway นะครับที่ 14 ถึง 15 บาทก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะฟื้นขึ้นไปปิด gap นะครับบริเวณ 16.20 นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะนั้น ผมว่าถ้าดีหน่อยนะครับในแง่ของถ้ามีกำไรนะครับให้ดูแนวต้านที่ 15 บาทเป็นจังหวะขายสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วย่อลงมาที่ 14 บาทก็เป็นจังหวะซื้อคืนครับผม
ค่ะมาต่อที่สายคุณวิทยาขออนุญาตขอเป็นสายสุดท้ายแล้วกันนะคะคุณวิทยาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันติดหลักทรัพย์เอเชียพลัสมานานแล้วค่ะ
เชิญค่ะ
ที่5 บาทกว่าเมื่อปีก่อนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสหลุดไหมคะ
ค่ะ
อยากจะถามแนวรับแนวต้านนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ASP นะคะติด5 บาทค่ะเอเชียพลัสรอบนี้4 บาท 30ค่ะตอนนี้ดูแนวโน้มเป็นไงคะ
ครับ สำหรับตัวของหลักทรัพย์นะครับเอเชียพลัสเนี่ยในแง่ของทิศทางนะครับภาพยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ว่าจุดที่นักลงทุนติดอยู่แถวๆ5บาทเนี่ยผมคิดว่าอาจจะ ถึงค่อนข้างยากนะครับเพราะนั้นแนวรับนะครับสำหรับตัวของเอเชียพลัสถ้ามีการ ย่อลงมาอีกสักครั้งหนึ่งให้ดูที่4บาทนะครับอาจจะเป็นจังหวะเข้าซื้อได้นะครับ
คือถ้าลงมา4 บาทให้ซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ
สำหรับตัวของเอเชียพลัสผมคิดว่า4บาทเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็แนวต้านนะครับให้ดูที่ 4.40 ก่อนนะครับถ้าสมมติว่ารับได้ที่4บาทมานะครับ 4.40 จะเป็นจังหวะสำหรับการขายทำกำไรก่อนนะครับ
ค่ะ
ในเงินที่เข้าซื้อที่4บาทนะครับส่วนการติดอยู่5บาทผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็อาจจะ น่าจะประมาณสัก3เดือนนะครับถ้าตลาดเนี่ยทะลุ 1,700 ได้ผมว่าเอเชียพลัสที่ติดอยู่5บาทเนี่ยมีโอกาสออกได้เหมือนกันครับ
ค่ะแต่ต้องไป 1,700 เลยนะคะตอนนี้ 1,500 อยู่นะคะ
ต้องคาดหวังให้ตลาดขึ้นแบบแรงมากๆแล้วก็ตัวของวอลุ่มการซื้อขายเนี่ยกลับขึ้นมา
ค่ะ
80,000 ล้านแสนล้านต่อวันอีกครั้งหนึ่งตรงนั้นเนี่ยหลักทรัพย์จะกลับมาน่าสนใจครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังนะคะก็ลองปรับกลยุทธ์ลองแก้พอร์ตด้วยวิธีที่คุณธีรศักดิ์แนะนำสุดท้ายค่ะย้ำเรื่องของการปรับพอร์ตทิ้งท้ายกันในช่วงนี้หน่อยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับสำหรับตัวของตลาดนะครับในสัปดาห์หน้านะครับอาจจะมีเรื่องของความกังวลนะครับในแง่ของตัวทิศทางนะครับตลาดหุ้นรัสเซียนะครับแต่ว่าพอเรามาดูในแง่ของชาร์ตทางเทคนิคนะครับปรากฏว่าตลาดหุ้นรัสเซียนะครับหรือว่าดัชนีหุ้นรัสเซียเนี่ยปรากฏว่าลงมานะครับทดสอบแนวรับสำคัญนะครับที่ประมาณ 750 นะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญในรอบประมาณเกือบ 20 ปีเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่ตลาดหุ้นรัสเซียจะฟื้นกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นความกังวลของนักลงทุนนะครับที่อาจจะมีเรื่องของการ
ค่ะ
downgrade นะครับตัวของความน่าเชื่อถือของรัสเซียเนี่ยผมคิดว่าเมื่อผ่านการ downgrade ไปนะครับตลาดอาจจะกลับมาตอบรับในเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินของ ECB ในวันที่
ค่ะ
22 มกราคมซึ่ง ถ้าตลาดหุ้นลงนะครับในแง่ของการ downgrade รัสเซียเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นจังหวะซื้อที่น่าสนใจครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมคะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะช่วงนี้เราต้องขอขอบพระคุณนักเทคนิคตราสารทุนตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะเพราะว่าเราจะไปพูดคุยกันกับนักลงทุนต้นแบบ VI อีกหนึ่งท่านจะเป็นใครกลับมาติดตามได้ในช่วง The Investor ค่ะ